จะไปง่ายกว่ากัน
อาจารย์จะให้หลับตาแล้วเดินไปหน้าห้องทดสอบเหมือนเป็นคนตาบอด
โอเค ขอบ
โอ้ยเสียวอ่ะ มันไม่มีโต๊ะใช่ไหม
เป็นไงโดนเพื่อนดึงแขนดึงขาหรือยัง
ขอบคุณค่ะ ถึงตึกเรียนแล้วทุกคนวันนี้เราเรียนวิชา นสองเจ็ดเก้าเป็นวิชาเกี่ยวกับ เออกฎหมายคนพิการเออสิทธิ์ของคนพิการ something อ่ะทุกคน วันนี้เปิดเทอมวันแรกของซัมเมอร์ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราเรียนคนเดียว
มีใครนั่งข้างหลังเลยฮะ ชัดนะคะโอ้ขอบคุณมาก นะคะ อาจารย์เนี่ยนะคะก็รู้สึกว่ามันหนักมากคือไม่ไหวแล้วไอ้ไม้เท้านั้นก็ขอเขาเปลี่ยนเป็นใช้ไม้เท้าที่แบบเบาๆของตัวเองอะไรจะไปง่ายกว่ากัน
อาจารย์จะให้หลับตาแล้วเดินไปหน้าห้องทดสอบเหมือนเป็นคนตาบอด
โอเค ขอบ นะคะนักศึกษาจะต้องถามเขาว่าอาจารย์เป็นคนตาดีให้อ่ะคุณเป็นคนตาบอดนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวคุณถามไม่ถูกนะ โอ้ยสวัสดีค่ะมีอะไรให้เราช่วยไหม โทษนะคะมีอะไรให้เราช่วยไหมคะ แล้วแต่คุณสิคุณเป็นคนตาบอดคุณจะตอบว่าอะไรล่ะ เออโทษนะคะกำลังไปไหนคะทำไมเดินงงงง่านง่านอยู่คะตอนนี้ เออแล้วเอออาจารย์มีอะไรให้เราช่วยไหมเดี๋ยวเราพาไปขึ้นรถไหมคะ โอเคแล้วก็คุณก็จะต้องเบี่ยงตัวมาตามอาจารย์นะคะถ้าอาจารย์ทำมืออย่างนี้เราจะต้องรู้จักการเอาตัวรอดนิดนึงนะคะไม่ใช่พออาจารย์เบี่ยงมือแล้วพอเพื่อนข้างหน้าเบี่ยงมือแล้วเรายังอยู่ด้านขวามืออีกเดี๋ยวคุณชนโต๊ะเลยนะคะอย่างนี้อ่ะ อ่าโอเคเห็นไหมคะนี่คือทางแคบเนาะโอเค โอเคนะคะ
เดี๋ยวเรา อันนี้เป็นคนตาบอดก่อนไหม
บางทีเราอาจจะบอกเพื่อนด้วยก็ได้ว่าทางแคบนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราเป็นคนนำทางก่อน อ่ะโอเค อันนี้แกต้องเกาะเราไหม
เออ เฮ้ยคุณอย่าไปชนกันนะ ทำไมเดินตรงกลางกันแบบเยอะจังอ่ะ บอกได้นะคะบอกได้ว่าทางแคบนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินตรงไปอย่างเดียวบอกเลยบางทีเพื่อนกลัวนะคะ ต้องไว้ใจผู้นำใช่ไหมมีเพื่อนคอยสะกดจิตอยู่ตลอดไว้ใจไว้ใจนะ เดี๋ยวผิดที่ไว้ใจนะคะ
ยากเหมือนกันนะ โอ้ยเสียวอ่ะ มันไม่มีโต๊ะใช่ไหมตัวเอง
เป็นไงโดนเพื่อนดึงแขนดึงขาหรือยัง ไม่ชนคุณบอกเพื่อนว่าต้องไปชนนิดหน่อยเพื่อนก็กลัวใหญ่สิ
มีเสาข้างๆนะ โอเคโอเค
โอเค
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ดับแล้วนะครบหมดแล้วเนาะ
ถึงแล้ว
ห้ามแอบโกงนะนะคะ อันนี้เราทำเพื่อให้พวกเราเข้าใจใครไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าให้หยุดนะคะตอนไหนนะคะอาจารย์อยากรู้ว่าเอ๊ะพวกเราเนี่ยเข้าใจยังไงเอ่อจะ
ทำเป็นคนตาบอดแบบไม่มีคนนำ ไม่มีคนนำทางแล้ว
รู้สึกยังไงกันบ้างนะคะโอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วหลับตาค่ะ อ๋อเฮ้ยอย่าเพิ่งหลับหลับตาเฉยๆคุณยืนหลับตรงนี้ไม่ไหวนะเดี๋ยวคุณกรนนะคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดินไปหาแถวแรกของห้องเลยค่ะ
แบบไม่มีคนนำทางแล้วทุกคน
แอบมองไว้ อย่าเดินไปชนใช้เอ็กโคเลยใช่ไหม โอ้ยอันนี้มันเดินง่ายนิดเดียวลองไปตลาดดูเนาะ
เบรก สิบห้า นาทีนะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปอเมซอนก่อน เพราะว่าหิวน้ำมาก วิชานี้สนุกมาก คือแบบอาจารย์ใจดี แล้วก็รู้สึก enjoy มากๆ ได้ทำเวิร์กช็อปด้วย ก็โอเค รู้สึกว่ามีความสุขกับวิชานี้ ไป
นะคะเอ่อแต่นิยมนิยมก็น่าจะ person with disability นะคะ
ทาดาทุกคน อุ๊ย แสง เลิกเรียนแล้ววันนี้ก็คือเลิกตอนสี่โมงสี่สิบนาที อาจารย์ late ไปสิบนาทีเนาะ แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าอาจารย์สอนสนุกมาก คือวิชานี้แบบ I love สุดๆ คือกะว่าจะเข้าเรียนทุกคาบเลย ตอนนี้คือเรากำลังจะเดินไปตลาดนัดอินเตอร์โซน คือวันนี้วันพฤหัส ก็จะมีตลาดอินเตอร์โซน อินเตอร์โซนจะมีวันจันทร์กับวันพฤหัส ใช่ แต่ว่าจะหยุดทุกวันนักขัตฤกษ์ บุแสงทุกคน <laughs> ทำไมแสงเป็นอย่างนี้ นั่นแหละก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปตลาดอินเตอร์โซนกัน ไป ระหว่างเดินไปอินเตอร์โซนขอสรุปให้ฟังก่อนนะว่าทำไมเราต้อง เรียนวิชาตอนซัมเมอร์ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะปีสามคือเขาอ่ะไปฝึกงานกันหมดแล้วใช่ปะเออแต่ที่เราอ่ะยังต้องเรียนซัมเมอร์เพราะว่า อย่างที่หลายคนรู้เนาะคือเรากำลังสุ่มเสี่ยงโดน retire คะแนนเรามันไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งเราเลยเลือกที่จะไม่ฝึกงานตอนซัมเมอร์นี้ แต่เราเลือกที่จะ ลงเรียนวิชาที่รู้สึกว่าน่าจะ ได้คะแนนดีก็คือวิชากฎหมายคนพิการ ซึ่งจาก ปีที่แล้วอ่ะ คือเขาว่าไม่มีใครได้คะแนนต่ำกว่า เจ็ดสิบ คะแนนเลย ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ เออ เราก็เลยกะว่าเดี๋ยวแบบปีเนี้ย เราจะเก็บคะแนนจากวิชากฎหมายคนพิการนี่แหละ เออ ก็ประมาณนี้ก็เลยไม่ไปฝึกงานนะทุกคนก็เลยเลือกที่จะ ลงเรียนซัมเมอร์แทนดีกว่า ต่อไปครับ หนูเอากะเพราไก่ไข่ดาวสองห่อจ้ะ ห้าสิบ หนูเอาไก่แซบสองแล้วก็ไก่กรอบหนึ่งจ้ะ ซื้อเสร็จแล้วนะทุกคนนี่ไก่ทอดกับกะเพรา คือแบบฝนกำลังจะตกแล้วด้วยเราต้องรีบกลับห้อง ไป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  โอเคถึงห้องแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวกินข้าวก่อน อันนี้คือเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนกางเกงแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปวิ่ง กินน่าจะแต่ไม่ได้กินหมดนะ กินแบบนิดเดียวน่าจะห่อเดียว เพราะว่าเดี๋ยวไปวิ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาก็ต้องหิวก็ต้องกินต่อ นี่อันนี้คือกะเพราไก่ที่เราสั่งทุกคนน่ากินมาก ขอทิชชู่ ก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วถ้าฝนไม่ตกคือจะออกไปวิ่งนะ ประมาณนี้ อื้อหือ นะทุกคนนี่เปลี่ยนชุดมาแล้ว แล้วก็กำลังจะออกไปออกกำลังกาย อันนี้ขยะทิ้งแล้วก็ขวดน้ำไปกรอกน้ำดื่ม ไปไปอันนี้ทุกคน นี่ ชีวิตหนึ่งวันของเราก็จะประมาณเนี้ยทุกคน ไปเรียนแล้วก็กลับมากินข้าวแล้วก็ ออกกำลังกายแล้วก็นอนอะไรเงี้ยหรือบางวันเราก็ไปทำงานพาร์ทไทม์เนาะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปว่าเราทำงานพาร์ทไทม์อะไรเราทำอะไรบ้างในงานนั้นอะไรเงี้ยซึ่งจะบอกว่าทำงานพาร์ทไทม์ในมหาลัยคือเงินดีมากแล้วก็งานก็ไม่ได้หนักค่อนข้างดีเนาะถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำคลิปอย่างที่บอกแหละอืมนี่ฟิตเนสอยู่ตรงข้ามกับหอเราเลยคือมันเป็นฟิตเนสของหอในโดยเฉพาะนะทุกคนเขาก็จะแบ่งเป็นโซนโซน B โซน C อะไรเงี้ยของเราโซน B ฟิตเนสก็ไม่ค่อยมีคนใช้ จริงด้วยวันนี้ไม่ค่อยมีคนไปไปออกกำลังกายกัน ทุกคน vlog หนึ่งวันของเราก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนวันนี้เหนื่อยมาก ต้องรีบไปอาบน้ำแล้วเพราะเครื่องสำอางที่แต่งมามันคือเริ่มละลายแล้วเพราะเหงื่อแตก บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย